สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีตุลลัคนาตุลนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ คลิปนี้จะพูดถึงพื้นดวงชะตากำเนิด อี พี ที่สามนะครับ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่สามแล้วเนาะ คลิปนี้จะพูดถึงความลับในดวงชะตานะครับ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับคนราศีตุลลัคนาตุลเนาะ คือบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ พิเศษไม่มี ใครพูดถึงนะครับ เนื่องจากว่า ความลับตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานของวิชาโหราศาสตร์นะ เพราะเนื่องจากว่า คือมันจะมีหลักของทางครูบาอาจารย์แหละ แต่ตัวผมเองอะมา คิดทฤษฎีอีกอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ อย่ามาว่ากันว่าจริงไหม เหตุผลมันคืออะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดกำเนิดของเรานะครับ ก็คือ ตนุราศีตุลอยู่ ตรงด้านล่างสุดนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ขยายออกมาเป็นคนถือคันชั่ง ตนุตัดสระอุออก แปลว่าตน ตนคือตัวเรา คือความคิด mindset ร่างกายนะครับ หมายถึงข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับ ตัวเราด้วย ที่เราใช้คนเดียวไม่เกี่ยวกับผู้อื่น อย่างเช่น นาฬิกา ข้อมือนะครับ มือถืออย่างเงี้ยครับ แล้วก็แปรงสีฟันเตียงนอนเนี่ยนะครับ จะเป็นของเราคนเดียวเนาะ ทีนี้ เรามาดูคลิป ที่เคยทำไปก่อนหน้านี้จะเป็นคลิปพื้นฐานดวงชะตาเหมือนกันเนาะ สามารถย้อนกลับไปฟังได้ เพราะเนื่องจากว่าที่กำลังจะพูดถึงความลับตรงนี้จะอ้างอิงจากหลักเกณฑ์ของราศีเกิดและลัคนากำเนิดนะครับ ด้วยที่เคยทำมาแล้วหลายคลิปก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ จะได้รู้พื้นฐานเพิ่มเติมมากมายเนาะ ซึ่งผมอัพไว้ใน playlist แล้ว ไปดูใน playlist นะครับ จะง่าย เพราะเนื่องจากว่าคือง่ายต่อการค้นหา เพราะว่า มันคือผมจะทำทุกเดือน ต้นเดือนจะเป็นคลิปพวกพื้นวาสนากำเนิด ส่วนกลางเดือนเนี่ยจะเป็นคลิปของการพยากรณ์รายเดือนเนาะ ดังนั้นเนี่ยจะสลับไปมา มันเลยทำให้กระทู้จมนะครับ ดังนั้นเนี่ยไปหาใน playlist จะง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ได้พูดถึงเกณฑ์ลัคนาหรือราศีเกิดไว้แล้ว ก็ย้อนไปฟังได้ ทีนี้เรามา พูดถึงนิดนึง เพราะว่ามันเป็นหลักของการที่จะพูดถึงเรื่องของความลับนะเนาะ ทีนี้ เริ่มต้นที่ตัวเองใช่ไหมครับ ตนุตรงเนี้ยเป็น ราศีธาตุลมใช่ไหมครับนับไปสี่ราศีหนึ่ง สอง สาม สี่พันธุนะครับราศีมังกรพันธุหมายถึง บ้าน รถที่ดินก็พวกอสังหาครับแล้วก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวคือพ่อแม่ลูกเนาะแล้วก็หมายถึงความมั่นคงในชีวิตของมนุษย์เราทุกคนหมายถึง ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับเกี่ยวกับหลักทรัพย์หลักฐานอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้นับไปสี่ราศีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ปัตตนิเล็งราศีเกิดลัคนากำเนิด มี เขาเรียกอะไรมีความแรงค่อนข้างเยอะเพราะเนื่องจากว่าดาวมันจะปะทะกับราศีเกิดลัคนากำเนิดปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้ามคนที่อยู่ตรงกันข้ามกับเรานะครับบัดดี้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ คือมันจะเป็นพันธสัญญาต่างๆที่ผูกมัดกันไม่ว่าจะเป็นลมปากก็ดีจะเป็นลักษณะของเอกสารที่ใช้ในทางกฎหมายหรือทางราชการก็ดีนะครับได้ทั้งหมด นับไปสี่ราศีหนึ่ง สอง สาม สี่กรรมะการงานการกระทำเวรกรรมราศี กรกฎนั่นเองนะครับกรรมะหมายถึงการงานการกระทำเวรกรรมเนี่ยชาติเนี้ย ทำอะไรมาบ้าง อืมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับอดีตหมายถึงตั้งแต่เกิดนะครับจนไม่ใช่ชาติที่แล้วนะ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเราจะไม่อ้างอิงถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันไม่มีประโยชน์แล้วก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับอันอดีตมันคือจบไปแล้วเราจะไปรื้อฟื้น หาอะไรมันก็ไม่ได้ประโยชน์ประยานะครับเพราะว่ามันจบไปแล้วเนาะ จบอ่ามันจะจบลงที่ภพนะครับภพชาติภพชาติเป็นตัวแบ่งกั้นระหว่างอดีตปัจจุบันอนาคต ดังนั้นเนี่ยคือมันแล้วแต่ภาพรวมว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรถ้าพูดเรื่องของอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันคือภพชาติที่มากั้นขวางอยู่ดังนั้นเนี่ยมันจบไปแล้วในอดีตเราไม่ต้องไปสนใจมันแก้ไขไม่ได้ครับ เราแก้ที่ปัจจุบัน ในเมื่ออดีตส่งผลมาถึงปัจจุบันปัจจุบันจึงสำคัญมากที่จะสามารถแก้ไขได้เดี๋ยวจะว่าอีกทีหนึ่งนะครับตรงจุดนี้เนาะกฎของอดีตปัจจุบันอนาคตที่ผมเนี่ยได้ ได้ พูดถึงกล่าวถึงแล้วก็อธิบายไว้ในหลายๆคลิปอยู่นะครับมันมีกฎจักรวาลอยู่นะครับทีนี้ ด้วยภพกรรมะเนี่ยสำคัญเพราะเป็นปัจจุบันกรรม เรา มีชีวิตอย่างไรในปัจจุบันนี้ดีหรือไม่ดี ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว มีครอบครัวหรือยังเป็นโสดหรือ เป็นม่ายหรือ อ่า มีความ สมบูรณ์แบบในเรื่องของความรักของเรื่องของครอบครัว หรือเรามีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วในบัญชีตอนนี้ครับ ล้านหนึ่งสิบล้านร้อยล้านเนี่ยครับหรือหลักแสนนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่เรามีลูกหรือยังหรือยังโสดอยู่มี สามีภรรยาหรือยังแต่งงานหรือยังหรือโสดอย่างเงี้ยครับเนี่ย ปัจจุบันกรรมบอกได้หมดนะครับคือ ดูดาวในภพกรรมะอย่างเดียวก็สามารถดูได้แล้วว่าปัจจุบันเนี้ย เราเป็นยังไงทีนี้ถ้ามีดาวบาปประเคราะห์สุปเคราะห์ มาจากอริมรณวินาศหรือไม่หรือดาว อะไรมาอยู่ในราศีกัมมะเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะมันจะบอกได้ว่าเรามีอุปสรรคปัญหาในชีวิตประจำวันมากแค่ไหนอย่างตัวผมเนี่ยยกตัวอย่าง มีดาวประจำตัวที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะแต่ผมไม่เกี่ยวกับราศีตุลกรกฎใดๆนะแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าผมเนี่ยมีดาวตัวเองเนี่ยไปเป็นเกษตรในเรือนกัมมะหมายถึงผมเนี่ยมีหลักการมีความเป็นตัวเองในการ present ในการพูดเนี่ยครับเห็นไหมจะใช้หลักการของตัวเองจะไม่ค่อยอ้างอิงจากตำราซึ่งผมจะพูดในสิ่งที่หลายคนไม่เคยพูดมาก่อน จะคิดค้นคิดค้นหาอะไรเงี้ยตามตามหลักความเชื่อของตัวเองเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ดื้อ นะครับ เพราะเกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นคนที่ มีตรรกะมี logic เยอะนะครับเป็นคนที่ ชอบหลักการแต่หลักการนี้จะขึ้นอยู่กับตัวเองจะไม่ค่อยเชื่อของคนอื่นเท่าไหร่นะครับต้องมีความรู้มากกว่าเราแล้วเราถึงจะคือให้น้ำหนักมากพอเราถึงจะเชื่อถ้าไม่งั้นผมจะไม่เชื่อใครเด็ดขาดอะไรประมาณนี้นี่แหละคือความเป็นตัวเองที่ไปเป็นเกษตรในเรื่องกรรมะการงานงานผมจึงเป็นคนที่เวลาพูดออกมาเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเออมันมีน้ำหนักน่าเชื่อถือได้มีอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นแนวนี้ทีนี้เนี่ยมันตรงมากเลยทีนี้ มีดาวอริมรณวินาศมาเบียดเบียนครับเลยทำให้ตัวผมเนี่ยเจอแต่เรื่องเจอแต่ปัญหาตัวเราไม่เคยทำเรื่องให้ใครเพราะผมเนี่ยอยู่แต่พื้นที่ส่วนตนอยู่วันๆอยู่แต่กับบ้านครับแต่มีแต่คนอื่นเนี่ยวิ่งเข้ามาหาให้ปวดหัวให้เดือดร้อนรำคาญใจนะครับซึ่งตัวเราไม่ได้ทำเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ดวงก็บอกเลยนะครับแต่เราก็แก้ได้ด้วยด้วยการที่เราก็ต้องปรับตัวเองด้วยแหละนะครับแต่โชคดีที่ดาวประจำตัวมันเข้มแข็งกว่าทีนี้จุดจอมฟ้าเนี่ยสำคัญในเรือนกัมมะใครเกิดกลางราศีเนี่ยจุดจอมฟ้าจะในเรือนกัมมะใครที่อยู่ต้นหรือปลายราศีจะเลื่อนไปสุภะไม่ก็ราภะนะครับแล้วแต่ถามว่าราศีไหนดีที่สุดบอกไม่ได้อยู่ที่ดวงดาวสถิตถ้ามาจากเรือนอริมรณวินาศต่อให้อยู่ในเรือนลาภก็ไม่ดีเพราะว่ามันจะมาเบียนบ่อนลาภของเราอ่าแทนที่คือมันควรมีดาวดีในเรือนลาภกับเรือนสุภะเพราะอยู่ในจุดจอมฟ้าใช่ไหมครับคำว่าจุดจอมฟ้าคืออะไร ในทาง Western Astrology จะบอกว่า ในทางโหราศาสตร์นานาชาตินะครับหรือโหราศาสตร์ตะวันตกจะอ้างอิงถึงหลักเกณฑ์เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเส้นเมริเดียนให้ความสำคัญนะครับเมริเดียน เส้นลุงเส้นแวง แล้วก็เป็นลัคนาของลัคนาจุดลัคนา แล้วก็จุดจอมฟ้าอย่างเงี้ยครับแต่ละแต่ของไทยก็มีนะครับจุดจอมฟ้าเนี่ย ซึ่งจะอยู่ในเรือนกัมมะเนาะผมเกิดกลางราศีก็อยู่ในราศีกัมมะเนี่ยจึงมีอิทธิพลกับดวงชะตาสูงเพราะกัมมะเป็นกรรมปัจจุบันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันดังนั้นเนี่ยผมจึงค่อนข้าง อืมวุ่นวายและเข้มงวดกับการงานมากนะครับเป็นคนที่ขมักเขม้นคือไม่ทำงานไม่ได้วันๆนี้ต้องขลุกอยู่แต่กับงานทำแต่อยู่กับงานนะครับเพราะมันอยู่จุดจอมฟ้าคำว่าจุดจอมฟ้าสำคัญกับเรายังไงนี่คือเหตุการณ์ที่โบราณอาจารย์ฉลาดมากในการคิดค้นจุดนี้ขึ้นมาซึ่ง มันจุดจอมฟ้าเนี่ยเปรียบเทียบได้กับ นามธรรมไม่มีรูปร่างมองไม่เห็น แต่ มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้จุด จุดนี้ทำให้มันเป็น รูปธรรมได้ทำให้เราเห็นภาพได้ก็คือดาวอาทิตย์ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดวงที่เป็นดาวฤกษ์เนาะมันแตกต่างจากดาวเคราะห์ทุกดวงตรงที่ว่ามีแสงแล้วก็มีความร้อนด้วย ดาวดวงใดก็ตามในเรือนกัมมะจะเสมือนหนึ่งดาวอาทิตย์ที่อยู่กลางหัว ขณะเกิดหมายถึงร้อนแรงตอนเที่ยงวัน คือสิบสองชั่วโมงที่ดาวอาทิตย์ขึ้นในแต่ละวันเนี่ยครับร้อนแรงที่สุดตั้งฉากกับโลก กับหัวเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจุดจอมฟ้าเนี่ยอยู่ในช่วงกลางวันเที่ยงวันนะครับร้อนที่สุดเงาจะแทบจะไม่มีมันจะแบบเงาตามตัวเนาะแต่ว่าเงาเงาที่ทอดยาวนั้นจะเป็นเงาที่ตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นๆแบบจนพระอาทิตย์จะตกดินอ่ะยิ่ง เงาเราจะทอดยาวมากขึ้นเพราะการหักเหของดวงอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยเป็นตัวกำเนิดลัคนาเหมือนกันนะครับ คือสำคัญเนาะใช้อาทิตย์กำเนิดก่อนแล้วนับไปก็จะเป็นจุดลัคนาครับ ตามองศาของแสงอาทิตย์นั่นเองทีนี้ เมื่อ ดาวอาทิตย์เนี่ยส่องมาในช่วงกลางวันร้อนแรงมากเสมอหนึ่งส่งอิทธิพลมาถึงโลกมนุษย์แรงอ่าโลกเราเนี่ยแรงดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีอย่างเช่นใครเกิดช่วงของเที่ยงวันนะครับ อ่าของทุกราศีดาวอาทิตย์จะมีผลมาก ที่สุดนั่นเองนะครับทีนี้เอ่อเมื่อดาวทุกดวง ถ้ามาอยู่ในราศีกัมมะ ในราศีใดเออของคนลัคนาใดก็ตามราศีใดก็ตามแต่มีดาวในเรือนกัมมะเนี่ยนั่นแหละจะมีดาวที่ได้รับอิทธิพลสูงจากดาวดวงนั้นนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็จะได้ ดาวประจำตัวนะครับที่อิทธิพลแรงมากที่สุดด้วยเนาะพอได้ตำแหน่งเกษตรด้วยแล้วก็มาจากดาวประจำตัวในเรือนกัมมะเนาะก็จะ อืม จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ อิทธิพลมากด้วย ความความเชื่อถือในหลักการของตัวเองจึงสูงเป็นลักษณะนี้ทีนี้เรามาดู ตัวเราย้อนกลับไปที่ตนุบ้างนะครับตนุของเราเนี่ยเป็นราศีธาตุลมใช่ไหมครับ พันธุเป็นราศีธาตุดิน ปัตตนิเป็นราศีธาตุไฟและ กัมมะเป็นราศีธาตุน้ำครบสี่ธาตุเลยเห็นไหมครับ นี่คือการส่งกระแสสัมพันธ์ถึงกันที่เป็นเกณฑ์ลัคนาและราศีเกิดทำให้มันหมุน ทำให้มันครบธาตุและมันพร้อมแต่จึงมีห้าธาตุอีกธาตุหนึ่งอยู่ตรงกลางคืออากาศธาตุในทางพุทธศาสนานิกายมหายาน คำว่ามหายานหมายถึงเจ้าแม่กวนอิมอะครับจีนนั่นแหละแต่ตามจริงอะมันมีอยู่ทั่วไปแม้กระทั่งประเทศไทยเมื่อในสมัยสุโขทัยใช้ระบบ ของมหายานนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็จะคล้ายๆละไม้คล้ายกับ ปราสาทขอมก็คือปราสาทพนมรุ้งปราสาทขอมต่างๆนะครับนั่นคือวัฒนธรรมที่หลั่งไหลมาจากอินเดียที่เป็นระบบนิกายมหายานเพราะว่า เราอะ สมัยเนี้ยนับถือพุทธเถรวาทหรือหินยานที่มาจากลังกาทวีปหรือประเทศศรีลังกานั่นเองแต่ตามจริงเนี่ย คือได้อิทธิพลหลั่งไหลมาจากอินเดียใต้แต่ตามจริงเนี่ย เขา จะมีรากฐานมาจากมหายานก่อนแถวเอเชียเราจะมหายานหมดเลยครับมีประเทศแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น เถรวาทหมดแล้วเนาะเออหรือหินยานนั่นเองทีนี้ ด้วยการที่จีนเนี่ยจะเป็นมหายานอยู่นะครับ ก็ทิเบตก็จะเป็นวัชรยานพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับแต่เป็นคนละนิกายซึ่งจะเป็นคำว่านิกายมันต่างกันตรงไหนต่าง ต่างกันตรงที่ว่าความเข้มข้นของความเชื่อถือและหลักศรัทธาคือพูดง่ายว่า อืม ยังไงดีอย่างนี้ครับเหมือนศาสนาคริสต์เนี่ยเนาะที่มีนิกายอ่า คาทอลิก และก็โปรเตสแตนต์ใช่ไหมที่เคร่งกับไม่เคร่งอะครับคล้ายๆกันนั่นแหละก็จะมี เถรวาท มหายานวัชรยานวัชรยานเนี่ยของทิเบตเนี่ยอันนี้เข้มข้นที่สุดหนึ่งเดียวนะครับประเทศหนึ่งเดียวที่นับถือพุทธที่ขั้นสูงสุดนะครับ เขาจะถือว่ามีพระโพธิสัตว์และก็ พระพุทธเจ้าในชาตินี้เลยนะครับคือบำเพ็ญไปแล้วได้เลยครับในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะอืม นั่นแหละ ทีนี้ เพราะว่าได้อะไรไหมครับได้จากคำสอนของพระพุทธเจ้าสืบทอดต่ออาจารย์มามาเรื่อยๆจะสืบทอดต่อเฉพาะรุ่นต่อรุ่นที่เป็นอาจารย์เท่านั้นนะครับเหมือนคายตะขาบเลยอ่ะคือคนอื่นจะไม่ได้นะครับจะได้เฉพาะคนที่เป็นศิษย์เท่านั้นนะครับก็เลยค่อนข้างจะเป็นการปิดบังนะครับ ทีนี้ อืม เรามาดูถามว่า นิกายมหายานต่างกันตรงไหนที่ที่พูดถึงคืออย่างนี้นิกายมหายานเนี่ยเขาจะบอกว่ามีห้าธาตุ ดินน้ำลมไฟใช่ไหมครับที่เราเคยได้ยินมันไม่พอมันมีอากาศธาตุด้วยอากาศธาตุคืออะไร จักรวาล พื้นที่ในจักรวาลอันเวิ้งว้าง ที่แบบ ใหญ่ไพศาลไม่มีวันสิ้นสุดนะครับนั่นแหละสุดลูกหูลูกตามันคือเอกภพมันคือความมืดมิดที่มีดาวรายล้อมอยู่แล้วมันสว่างให้มองเห็นนั่นแหละครับมันคือความมืดทั้งหมดนั่นแหละนั่นแหละคือ พื้นที่ว่างสเปซครับสเปซพื้นที่ว่างถามว่าทำไมต้องมีพื้นที่ว่าง คุณสังเกตดูถ้าเราลึกถึงหลักของ วิชาวัสตุหรือ ทางอินเดียครับ เออวัสตุคือฮวงจุ้ยอินเดียนะ ซึ่งผมก็มีความรู้มานิดนึงนะครับเพราะไปนั่งฟังมานะครับของอาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับทีนี้ บริษัทอินเดียโบราณแล้วก็เป็นลักษณะของ ฮวงจุ้ยก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ว่างหมิงถังอะครับคือพื้นที่ที่มันโล่งคำว่าโล่งที่เนี้ยตรงหมายความว่า อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆจะได้เห็นภาพกระเพาะ กระเพาะมนุษย์เราเนี่ยจะมีช่องว่างเพื่อให้มีของเนี่ย ลงไปแล้วไปอยู่ในกระเพาะ คือพูดง่ายว่าถ้ามันเต็ม มันมีมันไม่มีพื้นที่ว่างหมายความว่ามันจะมีสิ่งกำเนิดขึ้นในจักรวาลนี้นะครับอันนี้หมายถึงจักรวาลนะถ้าไม่มีพื้นที่อันเวิ้งว้างเนี่ยมันก็จะเกิดการอัดแน่นหมดแล้วใช่ไหมครับมันก็ไม่มีช่องว่างที่มันจะงอกขึ้นมาได้เลยมันก็คือจะไม่มีความเกิดการคิดการสร้างสรรค์ขึ้นมาจะไม่มีระบบการเกิดนะครับจะไม่มีเลยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันสำคัญนะครับอากาศธาตุเนี่ย แล้วก็มันจะเหมือนคล้ายๆกับน้ำด้วยนะอย่างเช่น สัตว์น้ำมันก็งอกออกมาเนาะมันคือมันแหวกแหวกน้ำออกมาได้คือหมายความว่าน้ำเนี่ยมันก็คือช่องว่างเหมือนกันนะแต่มันคนละสถานะกับอากาศเออมันก็แปลกประหลาดเพราะว่ามันเป็นสัตว์น้ำที่สามารถอยู่ในน้ำได้ที่ไม่ต้องอยู่บนอากาศเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ คือคนละโลกกันเลยอ่ะอืม น้ำเนี่ยคือปัจจัยหนึ่งที่เหมือนอากาศธาตุนะครับแต่มันเป็นธาตุเพราะมันมีน้ำน้ำ ดินน้ำลมไฟนะมันมีธาตุอยู่แล้วและอากาศเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ลมนะครับเพราะลมก็มีธาตุของมันอยู่ดังนั้นอากาศคือพื้นที่ว่างคือไม่มีอะไรเลยเราไม่สามารถมองเห็นได้พื้นที่นี้คือ โดยรวมมาดูได้แต่หมายถึงว่าจะให้เจาะจงอ่ะไม่ได้ เออใช่ไหมไม่มีอาณาเขตไม่มีเขตกั้นนะครับแล้วก็ อืม ไม่มีอะไรมาจำกัดมันได้อะพูดง่ายๆนะช่องว่างอากาศเนี่ยเนาะทีนี้อาจบประมาณนี้นะกันนะครับทีนี้ มันครบธาตุก็จะทำให้เราอะสมบูรณ์ธาตุทำให้เรานั้นมีวาสนามีบารมีได้นั่นเองนะครับจากธาตุเหล่านี้เนาะนี่คือจุดสูงสุดของวิชาโหราศาสตร์นะครับคือธาตุนะทีนี้เรามาดูกัน ความลับคือจุดจอมฟ้าที่บอกไปเนาะดังนั้นเนี่ยไปดูนะครับใครที่ในเรือนกัมมะเนี่ย ราศีกรกฎมีดาวดวงใดสุภเคราะห์ปาปเคราะห์อริมรณวินาศมาเบียดเบียนหรือเปล่าใครที่มีดาวอริมรณวินาศในเรือนกัมมะชีวิตนี้วุ่นวายทั้งชีวิตครับบอกเลย มันก็คือจะต้องให้มีเรื่องจะต้องให้เกิดเรื่อง จะได้หรือ ไม่ได้ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่ดาวอื่นมา ดาวดวงใดเข้มแข็งกว่าแล้วมาทำลายตัวดาวอริมรณวินาศหรือไม่ คือวินาศเนี่ยเป็นตัวสิ้นสุดอยู่ที่ว่า กรรมตัวนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ปัญหามันจะหมดไปหรือไม่ไปดูที่วินาศอืมวินาศจะเป็นตัวกำจัดเพราะว่า มันเกิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นหมดเลยแต่วินาศเป็นตัวกำจัดทั้งหมดเพราะวินาศแปลว่าจบสิ้นหมายถึงมันจบได้เข้าใจไหมครับจบดีจบไม่ดีจบสวยจบไม่สวยเนี่ยไปดูที่วินาศเลยมันอยู่ที่ไหนนะครับประมาณนี้ไอ้ให้แต่หลักไปนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้คำพยากรณ์เนาะแต่อาจจะยกตัวอย่างบ้างบางอย่างนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาและอีกอย่างหนึ่งคือจะบอกทั้งหมดมันก็ไม่ไหวอะครับอืม ทีนี้เรามาดูความลับที่สำคัญที่ผมกำลังจะพูดถึงที่ผมคิดค้นเองเนี่ยเมื่อกี้มันไม่ใช่นะครับเรามาดูกัน อ่าตนุตรงนี้ใช่ไหมครับเราเป็นราศีจรและราศีจรและราศีแปลว่าอะไรเป็นราศีที่ตั้งตรงสี่กากบาท เป็นราศีแรงนะครับเป็นราศีที่ รวดเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยทำอะไรจะใช้ความรวดเร็ว ต้องระวังครับ นิ่งเข้าไว้ ใจเย็นๆเข้าไว้อย่ารีบถ้ารีบแล้วมักจะเสียหายเพราะดาวธาตุลมลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้วาสนามันเป็นแบบนี้เราก็เลยต้องนิ่งเข้าไว้ครับเพื่อให้มัน อยู่ในพื้นที่ที่มันเขาเรียกอะไร รอบคอบอะครับรอบคอบให้มาก คิดมีสติสติสำคัญที่สุดนะครับสำหรับผู้เกิดในราศีธาตุลมทั้งหลายนะครับ ทีนี้พันธุเนี่ยนะครับ มันเป็นดาวเสาร์นะครับ อ่าไม่ใช่ขอโทษมาทางนี้นะคือผมคิดค้นเนี่ยมันอย่างนี้ดวงดาวจะร้อยเรียงกันตามนี้ใช่ไหมครับตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะให้ย้อนด้านนี้นะครับอืมเริ่มจากตัวเองเท่านั้นตัวเองที่มีธาตุลมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง อยู่เสมอเพื่อให้ลดความเสียหายเพราะเราเกิดมาได้ตนุมรณะขี้เบื่อดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจะเป็นตัวแก้ไขนะครับเพื่อไม่ให้มันเบื่อไม่ให้มันสูญเสียไม่ให้มันเกิดเรื่องเพราะเรามักจะทำตัวเองให้เกิดเรื่องจากความเบื่อ นะครับจากมรณะที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เพราะมันเป็นดาวดวงเดียวกันไงดังนั้นเนี่ยมันจะหนีบเอามรณะไปด้วยทุกที่นะครับจำไว้วาสนาไปอยู่ที่ไหนมรณะไปที่นั่นนะครับ ดังนั้นมันจะเกิดความเสียหายดังนั้นเนี่ยต้องระวังอย่าใช้อารมณ์ใช้ความคิดให้มาก มันเริ่มต้นที่กรรมะตัวเราต้องมี mindset ที่ดีคือการเปลี่ยนแปลงก่อน keyword คือการเปลี่ยนแปลงกรรมะคือดาวจันทร์ใช่ไหมครับกรรมะเนี่ยมันหมายความว่าไม่ใช่การงานนะครับแต่หมายถึงการเลือกการคิดการตัดสินใจและการกระทำในทางพุทธศาสนาจะบอกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นแหละครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาว่าการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำสำคัญในภพปัจจุบัน อ่าถ้าปัจจุบันเลือกถูกทางทำถูกทางไปถูกทางมันก็ถูกทางไงเข้าใจไหมครับมันก็ได้รับประสบความสำเร็จที่ดี ทีนี้ปัตตนิคือไม่ใช่คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาอย่างเดียวแต่หมายถึง buddy หมายถึงอะไรต่างๆก็ได้หมายถึงคนที่เนี่ย กุนซือครับไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เห็นได้ยังเนี่ยมันประจันหน้ากันอยู่รู้เขารู้เราเราร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนั่นแหละ คือคนที่มาเติมเต็มชีวิตเราอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเพราะมันแบ่งครึ่งเลยครึ่งซ้ายกับครึ่งขวาเนี่ยเข้าใจไหมครับทีนี้หรือครึ่งบนกับครึ่งล่างก็ได้ที่มันแปลว่าคนสองคนเนี่ยอืม มันมีการปฏิสัมพันธ์กันเพราะมันหมายถึงการผูกมัด ทีนี้ พันธุ พันธุเนี่ยคือเป็น พันธุเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เป็นดาวเสาร์เนาะระแวงเครียดเก็บกดแต่ค่อนข้าง ได้ได้เป็นปึกแผ่นแน่นอนแต่มันต้องใช้เวลานิดนึงอ่าทีนี้มัน พันธุหมายถึงความมั่นคงใช่ไหมครับทีนี้อย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับเวลาจะหมดแล้ว ตัวเรามี mindset ที่ดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่กับตัวแล้วจะทำให้ พูดถึงเรื่องของโดยรวมก่อนนะก็จะมีการเลือกตัดสินใจและกระทำที่ถูกต้องเลือกเพื่อน บัดดี้อะครับคือเขาเรียกว่าเพื่อนตาย คือหมายถึงว่าเขาสามารถช่วยเหลือเราในชีวิตนี้ได้ไม่ใช่เพื่อนกินนะเพื่อนตาย แล้วจะทำให้เรานั้นชีวิตเจริญขึ้นแล้วก็ทำให้เรายกระดับฐานะตัวเองได้ในชีวิตประจำวันทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักบ้างตัวเรา มีการเลือกมีความคิดที่ดีในสังคมแล้วจะแต่งงานแต่งงานแล้วก็จะมีครอบครัวมีลูกเห็นไหมครับก็จะมีความปรองดองในชีวิตแล้วก็เกิดความสุขถึงตัวเนี่ยมันจะส่งเกณฑ์ถึงเนี้ยแปลกประหลาดไหมมันมาทาง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีนี้เรื่องของเรื่องของการงานบ้างตัวเรามี mindset ที่ดีมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเลือกสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไปให้ถูกทาง จะเลือกหุ้นส่วนถ้าเรื่องการงานปัตตานีคือหุ้นส่วนนะครับแล้วก็จะเกิดความมั่นคงในหน้าที่การงาน อ่านะครับแล้วก็เจริญรุ่งเรืองถึงวาสนาเห็นไหมครับเจริญรุ่งเรืองชีวิตก้าวก้าวขึ้น ยกระดับฐานะขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเวียนซ้ายไม่ใช่เวียนขวาอ่าขอโทษครับมันจะเวียนไปทางขวาเขาเรียกว่าทักษิณาวัตรอืมไปทางทักษาแต่ดวงดาวจะไปทางซ้ายครับจากจากขวามือไปซ้ายมือแต่ว่าอายะทักษิณาวัตรคือเวียนเวียนขวาใช่ไหมครับเออเวียนจากซ้ายไปขวานั่นแหละเขาเรียกทางเวียนขวานะครับเนี่ยมันคือความเป็นมงคลนะเวียนขวาเนี่ยแปลกประหลาดเหมือนกันเนี่ยผมมาคิดเองว่ามันเป็นทางนี้นะมันไม่ใช่ทางนี้เออแปลกประหลาดเพราะมันเป็นเหตุเป็นผลกันถูกไหมเมื่อกี้อ่ะที่เล่าไปอ่ะมันเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนเนาะยังไงก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ